สวัสดีครับ พบกับผมเซียนโป้โตซับเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมมีตัวเด็ด 3 ตัวมาให้พี่ๆคนดูด้วยกันนะครับ ไปดูคู่แรกกันเลยนะครับ เป็นคู่พบกันระหว่างวูฟแฮมตันนะครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบิร์นลี่นะครับ คู่นี้เป็นศึกพรีเมียร์ลีกนะครับ เตะกันในเวลาตี 2:30นะครับ มาดูสถิติ 3 นัดล่าสุดของวูฟแฮมตันกันเลยนะครับ ชนะเอาไปได้ 1 แพ้ 2 นะครับ วูฟนะครับ ส่วนเบิร์นลี่นะครับชนะ 1 แพ้ 2 เช่นเดียวกันนะครับ 3 นัดล่าสุดคู่นี้ที่เคยเจอกันนะครับ เป็นวูฟชนะ 1 เบิร์นลี่ชนะ 1 และก็เสมอกันไปที่ 1 ครับ คู่นี้ผมมองไปที่เจ้าบ้านวูฟแฮมตันนะครับ ฟอร์มกำลังมาเลยครับ ยังไงก็ชนะชัวร์แน่นอนครับ ส่วนคู่ที่2นะครับเป็นคู่พบกันระหว่างเอ็ดบันยอนนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ เลอันบายาโดลิกนะครับเปิดคู่นี้เตะในเวลาตี 3ตรงนะครับ มาดูสถิติ 3 นัดล่าสุดของเอ็ดบันยอนกันนะครับ ชนะ 2 แพ้ 1 นะครับ ส่วนสถิติ 3 นัดล่าสุดของเลอันบายาโดลิกนะครับ ชนะ 1 เสมอ 1 และก็แพ้ 1 นะครับ คู่นี้ผมมองไปที่เจ้าบ้านนะครับ ชนะชัวร์แน่นอนครับ ส่วนคู่ที่ 3 นะครับเป็นคู่พบกันระหว่างฮาโปเอลไฮฟานะครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฮาโปเอลเปตานะครับ คู่นี้เตะกันในเวลาเที่ยงคืน 45 นะครับ มาดูสถิติ 3 นัดล่าสุดของฮาโปเอลไฮฟากันครับ ชนะ 2 แพ้ 1 นะครับ ส่วนสถิติ 3 นัดล่าสุดของฮาโปเอลเปตานะครับ ชนะ 1 แพ้ 2 นะครับ คู่นี้เคยเจอกันมาแล้ว 3 นัดล่าสุดนะครับ เป็นฮาโปเอลไฮฟานะครับ ชนะ 2 ฮาโปเอลไฮฟาเปตาชนะ 1 นะครับ ส่วนตัวผมแล้วมองไปที่เจ้าบ้านฮาโปเอลไฮฟานะครับ ชนะชัวร์แน่นอนครับ ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับ กราบสวัสดีครับ